ในวันที่น้ำน้อย เสือกแมวกบยางมา กูละเซ็งเลย ขยับ ปลาทั้งนั้นเลย ลุดเชี่ย นี่โดนชะโด เชี่ยตามกัดทั้งสองที วิ่ง โอ้โห ชะโดช่อนใหญ่วะ ตามหัวชิบหาย เอาสายเล็กมาเล่นนะวันนี้ บอกแล้ววันนี้มันจะโดน อย่างนี้ โดนแล้วครับโอ้ยยังโหดนะ เจอเตะแก้คันเข้าไป ตามกัดกัดผิดทีแล้วก็กัดตามกัดทีปลาเผา เฮ้ยวันนี้มาหมานได้วะ จังหวะน้ำน้อยก็อย่างเงี้ยแหละ ชะโดไซส์ประมาณโล ซัดเตะแก้คันเข้าไปครับผม ลืมเอาเหยื่อมา หัวจะปวดครับกับหมายเนี่ยครับน้ำมันเนี่ยน้ำลงเอ้า ดูอะไรเป็นทางไว้เนี่ย หวันทั้งคลองเลย วันเนี้ยโดน โอเคครับผมฝากได้ครับเจ้าเตะแก้คันครับผมสุดยอดมากครับลองดูกันต่อลืมเปิดเด็กเมื่อกี้นี้ไม่มีความพร้อมเลยนะเจ๋งสุดยอดครับผม